MP Variety สวัสดีค่ะ รอบนี้แอดมินมีซีรีส์จีนเรื่องหวดรักเข้ากลางใจ หรือ Nothing but you ผลงานเรื่องใหม่ของอู๋เหล่ย น้องชายแห่งชาติของจีน มาสวมบทซ่งซานชวน นักกีฬาแบดมินตัน ที่มักได้เป็นตัวสำรอง เขาได้พบกับเหลียงโหย่วอัน นำแสดงโดยโจวอี่ถง ผู้ช่วยท่านประธานมือดี ที่กำลังมีชีวิตอยู่ในช่วงยากลำบาก พรหมลิขิตนำพาให้พวกเขาได้เข้าร่วมชมรมเทนนิสคอร์ตหญ้า โดยที่เหลียงโหย่วอันเป็นผู้จัดการสโมสร ส่วนซ่งซานชวนผันตัวเองจากนักแบดมาเป็นนักเทนนิส ทั้งสองพาทีมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อสร้างสโมสรอาชีพที่แข็งแกร่ง เป็นช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง เรื่องทัศนคติและประสบการณ์ชีวิต แต่ก็ได้เพิ่มพูนความรักจากการต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้น ทั้งคู่จะผ่านการทดสอบด้านความรักและการงานอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เหลียงโหย่วอันนางเอกของเรื่อง สาวโสดอายุ 32 ปี มีงานที่ดี มีเงินใช้ มีเมตตาและพึ่งพาได้ มารับการสัมภาษณ์กับเจ้าของหมาที่กำลังหาเจ้าของใหม่ให้มัน เธอลงทุนทำแผนการเลี้ยงดูหมาน้อยมาให้ดู เพื่อความมั่นใจ ระหว่างสัมภาษณ์ โทรศัพท์ของเธอก็มีสายเข้ามาไม่หยุดหย่อน ไม่พอยังต้องส่งอีเมลให้เพื่อนร่วมงานอีก เจ้าของชักจะหน้าตึง นางเอกเป็นผู้ช่วยพิเศษของ CEO จัดการเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องใหญ่ และเป็นดั่งเงาของบอส ซึ่งต้องคอย standby ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีเวลาเลิกงาน เธอไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้อีกแล้ว จึงอยากจะเลี้ยงหมาสักตัว เพราะอยากจะสัมผัสความรู้สึก ตอนเปิดประตูบ้านไปแล้ว มีใครสักคนกระโจนเข้าใส่ ซึ่งจะช่วยเยียวยาจิตใจเธอได้ แต่เจ้าของหมาเห็นชีวิตเธอแค่เวลาสั้นๆ ก็บอกได้คำเดียวว่าเกินเยียวยา เช้าวันจันทร์แสนยุ่งเหยิงของนางเอก เริ่มต้นด้วยการบรีฟงานสั้นๆ ให้ประธานเจียเหมือนทุกวัน เธอทำงานในบริษัทสินค้าเกี่ยวกับกีฬา วันนี้มีงานวิ่งฮาฟมาราธอนหญิง เธอกับประธานเจียมาร่วมงาน ในฐานะสปอนเซอร์อันดับหนึ่ง ซึ่งส่งนักวิ่งฝีเท้าดีเข้าร่วมการแข่งขัน ในนามแบรนด์บริษัทผู้เป็นสปอนเซอร์ เธอมาดูความเรียบร้อยของ pacer คือผู้ที่วิ่งเกาะกลุ่มไปกับนักวิ่งที่เข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อให้ทำเวลาและเข้าเส้นชัยได้ตามเป้าหมาย และในกลุ่มนักวิ่งจะต้องมีคนทำหน้าที่ sweeper ที่คอยต้อนนักวิ่งรั้งท้ายให้เข้าเส้นชัยอีกหนึ่งคน ซึ่งค่าจ้าง sweeper แพงกว่าใครทั้งหมด เพราะต้องใช้เวลาวิ่งนานถึง 3 ชั่วโมงซ่งซานชวนพระเอกของเรื่องรับหน้าที่เป็น sweeper ซึ่งต้องใส่ที่คาดผมหูกระต่ายไว้เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งแตกต่างจาก pacer ทั่วไป พระเอกโวยวาย มีตนคนเดียวที่ต้องใส่เจ้าที่คาดผมมุ้งมิ้งนี่ เจ้าหน้าที่บอกค่าจ้าง sweeper แพงกว่าใคร เพราะมีคนเดียว แต่หากไม่ใส่ก็รับค่าจ้างเท่า pacer คนอื่นๆก็แล้วกัน นางเอกเข้ามาเกลี้ยกล่อมให้เขายอมใส่ เห็นหูกระต่ายกับโบชมพู ดูไม่เหมาะกับใบหน้าคมเข้มจึงฉีกออก แล้วใส่สติกเกอร์หมาน้อยที่ติดมาจากมือถือของเธอให้แทน พระเอกจึงยอมแต่โดยดี หลังจากนั้นก็อบรมเจ้าหน้าที่จัดการว่าค่าจ้างนักวิ่งบริษัทเป็นคนจ่ายไม่ว่ามากหรือน้อยก็ไม่มีสิทธิ์ดูถูกคนอื่นแบบนี้ พระเอกทำหน้าที่สวีเปอร์ใส่ที่คาดผมหูกระต่ายผูกลูกโป่งไว้ด้านหลังเพื่อเก็บนักวิ่งรั้งท้ายฝ่ายนางเอกทำหน้าที่คอยดูแลการแข่งขันทุกจุดให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยตั้งแต่รถ OB ถ่ายทอดสดและจุดให้น้ำประธานบริษัทคู่แข่งของบริษัทนางเอกส่งนักวิ่งเข้าร่วมถึง10คนแต่บริษัทนางเอกส่งเพียงแค่3คนสุดท้ายใครจะคว้าเหรียญทองยังต้องคอยลุ้นเมื่อจบการแข่งขันพระเอกโดนนักวิ่งกลุ่มรั้งท้ายตามจีบขอแอดวีแชทไม่เลิกจึงวิ่งนำมาก่อนจนนางเอกสังเกตว่าเขามาถึงไวกว่าที่กำหนดพอพวกเจเจที่ตามก่อแกะมาถึงเขาก็รีบวิ่งนำขึ้นไปอีกประธานเจียไม่มั่นใจว่านักกีฬาที่นางเอกเสาะหามาจะเข้าเส้นชัยไวกว่าคู่แข่งแต่นางเอกบอกเรื่องกีฬาก็เหมือนแทงม้าต้องคอยลุ้นที่เส้นชัยเธอนั่งรถกลับมาที่สนามเพื่อรอดูผู้ชนะปรากฏว่า3อันดับแรกเป็นนักกีฬาที่บริษัทนางเอกส่งเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดจู่ๆเธอได้รับแจ้งในโซเชียลมีข่าวว่าผู้หญิงใส่ชุดกีฬาบริษัทของเธอกระโดดตึกลงมาเธอจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุก็เห็นว่าเป็นแค่หุ่นที่ร่วงลงมาจึงจัดการส่งจดหมายแถลงข่าวโพสต์ลงโซเชียลทันทีประธานเจียสั่งการให้เธอไปตรวจสอบว่าหุ่นนั้นมาจากไหน หลังจบงานพระเอกโดนหักเงินเพราะวิ่งเร็วกว่าเวลาที่กำหนดนางเอกเห็นวันนี้ทุกคนต่างก็เหนื่อยกันทั้งนั้นจึงไม่อยากจะทำให้เป็นเรื่องเขาซาบซึ้งใจที่เธอช่วยเหลือเป็นครั้งที่สองจึงเอาน้ำให้ดื่มเพราะเธอปากแห้งและคุยโทรศัพท์ทั้งวันมองที่ป้ายชื่อจึงรู้ว่าเธอชื่อเหลียงโหย่วอันพระเอกเปิดข้อความในโทรศัพท์เห็นแถลงข่าวที่บริษัทนางเอกโพสต์มีภาพถ่ายหุ่นและวิกผมเมื่อขยายดูใกล้ๆจึงมั่นใจว่าเป็นของร้านตน นางเอกมารับหลัวเลอร์ลูกสาวเพื่อนรักที่โรงเรียนและให้อยู่กับเธอที่บ้านจนกว่าแม่จะมาหลัวเนียนเพื่อนนางเอกหย่ากับสามีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกลับมาบ้านเห็นลูกหลับไปแล้วก็บอกว่าเทอมหน้าจะให้ลูกสาวไปเรียนโรงเรียนประจำเพราะตอนนี้งานนักโภชนาการของเธอกำลังบูมสุดๆแต่นางเอกวางแผนให้เพื่อนย้ายมาอยู่ตึกเดียวกันจากนั้นจะจ้างแม่บ้านทำความสะอาดและคอยรับส่งลูกสาวให้หลัวเนียนซาบซึ้งใจที่มีเพื่อนที่ดีอย่างนางเอกพระเอกอาศัยอยู่กับอันฉงหนุ่มใหญ่ที่ทำอาชีพขายวิกผมบ้านของเขาอยู่ในย่านชุมชนแออัดผู้คนพลุกพล่านความสัมพันธ์ของเขากับอันฉงไม่แน่ชัดว่าเป็นญาติกันทางไหนแต่อันฉงก็ยินดีจะเรียกพระเอกว่าลูกชายมีลูกค้าเข้ามาซื้อวิกผมเธอเป็นคนไข้มะเร็งที่ทำการผ่าตัดให้คีโมจนผมร่วงหมดแม้เธอจะขัดสนเงินอยู่ไม่น้อยแต่อันฉงเคยสัญญาว่าจะลดราคาให้เป็นพิเศษก็สนใจแล้วเล่าว่าคงมีคนสงสารเธอจึงบริจาคเงินให้ที่แท้พระเอกสงสารจึงเข้าร่วมการวิ่งเพื่อนำเงินค่าจ้างแอบมาวางให้สองแม่ลูกได้ใช้ เมื่อลูกค้าไปแล้ว พระเอกเอาภาพวิกผมในงานแถลงข่าวของบริษัทนางเอกให้อันฉงดู เขาไม่ทันดูก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ บริษัทนางเอกจัดประชุมสรุปผลงานจากการแข่งมาราธอนครั้งนี้ แต่กลับมีข่าวเรื่องหุ่นปลอมที่ตกลงมาจากตึก สร้างกระแสบริษัท จนแทบจะกลบเรื่องนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลไปหมด แต่ประธานใหญ่ไม่ลืมชื่นชมประธานเจียที่สร้างผลงานให้กับบริษัทตลอดมา แต่เกาลี่หนึ่งในประธานบริษัทกลับบอกว่ามาราธอนครั้งนี้ลุล่วงด้วยฝีมือนางเอก เพราะเธอเป็นคนเลือกนักวิ่งทั้ง3คนที่ได้รางวัลมาเองกับมือ ประธานเกาออกปาก ขอให้นางเอกย้ายมาทำงานกับตน เพราะเห็นฝีมือดี แต่ประธานเจียรั้งไว้ เธอยังต้องฝึกอีกสัก2ปีจึงจะเก่ง ประธานใหญ่ยกกลยุทธ์ของประธานเจียที่สร้างแบรนด์ในกีฬาวิ่ง บาสเกตบอลและแบดมินตัน แต่ของประธานเกาคือสนับสนุนกีฬาทุกประเภท จะบอกของใครดีกว่ากันนั้น ต้องวัดกันที่ข้อมูลและกำไร ประธานเจียบ่น วันนี้แทนที่จะได้ชื่นชมกับเหรียญจากการวิ่ง แต่กลับต้องได้รับคำท้าแข่งจากประธานเกา จึงให้นางเอกไปสืบเรื่องหุ่นปลอมว่าเป็นฝีมือใคร นางเอกทำหนังสือขอย้ายไปแผนกการตลาด แต่ประธานเจียไม่อยากให้เธอไป จึงรับมาส่งๆ ทำให้กระดาษบาดมือเธอจนเป็นแผล เพื่อนร่วมงานมาบอกว่ามีคนรอนางเอกที่ร้านกาแฟด้านล่าง แถมหล่อมาก พระเอกเดินเข้ามาพร้อมกับเรียกชื่อเธอ นางเอกแปลกใจที่เห็นเขาที่นี่ แถมยังรู้จักชื่อเธออีก พระเอกบอกเห็นจากป้ายในวันงาน ที่มาวันนี้เพราะเรื่องหุ่นปลอมที่เป็นข่าว นางเอกคิดว่าเขาเอาข่าวมาขาย จึงอยากฟังข้อเสนอ พระเอกรู้สึกเหมือนตัวเองโดนดูถูกจึงจะกลับ เธอขอโทษที่เสียมารยาท พระเอกจึงพูดธุระที่มาวันนี้เพราะผมปลอมในงานแถลงข่าว ซึ่งน่าจะเป็นของที่ร้านตน นางเอกจึงพาเขาไปดูของจริงในห้องเก็บของ เห็นเขาอายุน้อยก็คิดว่ายังเรียนไม่จบ แต่เขาทำงานแล้ว พอได้เห็นวิกผมและยี่ห้อก็รู้ทันทีว่าเป็นของที่ร้านจริงๆ นางเอกขอโทษอีกครั้ง ที่วันนี้อุตส่าห์เสียเวลามาบอก แต่เธอยังดูถูกเขาอีก พระเอกไม่อยากจะเชื่อที่พูดนี่จริงใจไหม เธอคงเห็นว่าเขาไปวิ่งก็เพื่อเงิน วันนี้เลยคิดว่าจะมารีดไถ่เงินสิ ที่มาก็เพราะเงิน 2,000 ที่เธอช่วยพูดให้ จึงจะมาตอบแทน เพราะไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร นางเอกขอแอดวีแชทเพื่อเขาจะได้ส่งที่อยู่ร้านไปให้เธอได้ นางเอกมาถึงที่อยู่ของพระเอก ซึ่งเป็นชุมชนแออัด ร้านวิกผมเปิดอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาล เพราะลูกค้าเยอะ อันฉงเห็นเขาพานางเอกมา ดูสีหน้าก็รู้ว่าไม่ใช่ลูกค้า จึงชวนเธอตัดผมทรง skinhead พระเอกขัดว่าวิกผมที่ร้านก็เยอะแล้ว ยังจะต้องการผมคนอื่นอีกทำไม นางเอกเข้าเรื่องถามหาคนซื้อวิกอันนี้ อันฉงเปิดดูสมุดลงบัญชี ก็รู้ว่าเป็นผู้ชายมาซื้อไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ดูสีหน้าก็รู้ว่าไม่ใช่คนป่วย แถมที่ร้านก็ไม่มีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ นางเอกเห็นที่ร้านมี QR code อันฉงนึกได้ว่าเขาจ่ายด้วยอาลีเพย์จึงเปิดดูประวัติการทำรายการ นางเอกขอกดโทรหาเจ้าของบัญชี แล้วแซงทำเป็นร้านขายวิกโทรกลับมา ติดต่อเรื่องปัญหาการจ่ายเงินของลูกค้าชื่อเดวิดมา เพื่อขอให้ผู้ซื้อติดต่อกลับ พระเอกกับฉงอันมองการจัดการของเธอก็อดทึ่งไม่ได้ ระหว่างที่นั่งรอพระเอกซื้อน้ำให้เธอดื่ม เธอชมว่าพ่อยังหนุ่ม พระเอกบอกตนแซ่ซ่ง ส่วนเจ้าของร้านแซ่อัน คิดว่าเป็นพ่อลูกกันจริงๆไหม เห็นที่นิ้วมีแผลจึงส่งยาฆ่าเชื้อ และปิดพลาสเตอร์ยาให้ ไม่นานคนซื้อโทรกลับมานางเอกจึงอัดเสียงไว้ อันฉงแซงบอกว่าโรงงานแจ้งสินค้ามีปัญหา ให้เขาส่งที่อยู่มาจะส่งอันใหม่ไปให้ แต่เดวิดมาปฏิเสธ ไม่ต้องโทรมาอีก แล้วก็วางสายไป ทุกคนจึงคิดว่าเบาะแสคงไม่พอ แต่เพียงแค่นี้นางเอกก็พอจะรู้ว่าคนทำเป็นคนในบริษัทเธอเอง จึงขอบคุณพระเอกที่ช่วยเหลือ และขอเลี้ยงข้าวเป็นการขอบคุณ เขาปฏิเสธที่ทำไปเพราะไม่อยากติดค้างใคร พอจบงานนี้ต่างฝ่ายต่างลบวีแชทก็ไม่ถือว่าน่าเกลียด ระหว่างนั้นมีชายสองคนเดินไม่ดูจนเกือบชนนางเอก พระเอกจึงรวบตัวเธอเข้ามาเพื่อไม่ให้โดนชนล้ม ที่แท้นักเลงสองคนไปหาเรื่องร้านอันฉง หอบกล่องใส่เถ้ากระดูก บอกน้องสาวที่ซื้อวิกไปไม่นานก็ตาย เลยจะขอเงินคืน อันฉงได้ยินเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นจึงปฏิเสธ เลยโดนนักเลงผลักและข่มขู่ให้ขายร้าน พระเอกกลับมาถึงเห็นคนมาหาเรื่องก็ตอบโต้ทันที หยิบกล่องเถ้ากระดูกโปรยเต็มร้าน อัฐิใครเขาใส่กล่องมากันบ้าง ดูก็รู้ว่าเป็นแป้งสาลี แล้วคว้าไฟแช็กขู่ หากจุดไฟผงแป้งสาลีที่ลอยฟุ้งอยู่คงจะติดไฟ ได้ระเบิดตายกันหมดเนี่ยแหละ ทำให้พวกนักเลงกลัวและล่าถอยไป นางเอกกลับมาหาข้อมูลพนักงานที่ชื่อเดวิดมา จนพบว่าเขาเป็นคนของประธานเกา ประธานเจียดูข้อมูลแล้วก็ทิ้งลงเครื่องทำลายเอกสารทันที เพราะรู้ว่าหากจะใช้เรื่องหุ่นปลอมเอาผิดประธานเกาคงไม่มีประโยชน์ เพราะเขาเป็นญาติกับประธานใหญ่ จากการประชุมก็เห็นได้ว่าประธานใหญ่ไม่ได้สนใจหุ่นปลอมเลย ดูทีตนคงต้องประกาศสงครามกับประธานเกาอย่างชัดเจนซะแล้ว จากนั้นก็บอกให้นางเอกเก็บเรื่องนี้ไว้ ไม่ต้องแพร่งพรายให้ใครรู้ นางเอกทวงเรื่องขอย้ายแผนก แต่เห็นท่าทีของประธานเจียก็รู้ว่าเขาต้องไม่อนุมัติแน่ จึงพูดความในใจออกมา เขาเคยสัญญาไว้แล้วก็ผลัดผ่อนเรื่อยมา ประธานเจียเห็นว่าหน้าที่ผู้ช่วยพิเศษของเธอก็ดีอยู่แล้ว ไม่ควรจะย้ายไปไหน นางเอกเห็นเพื่อนๆที่จบมาทำงานในบริษัท ทุกคนได้รับการโปรโมทไปหมดแล้ว แต่เธอไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ใบคำขอย้ายแผนกเขายังโยนทิ้งเข้าเครื่องทำลายเอกสารแบบไม่ใยดีเลยสักนิด เวลา4 ปีกว่าที่ทำงาน ไม่เคยได้นอนหลับสนิท เตรียมพร้อมรอรับคำสั่งตลอดเวลา เขาชี้ให้ทำอะไร ไปที่ไหนเธอทำหมด ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยล้ามากที่ไม่เติบโต ประธานเจียแย้งว่าเธอติดตามเขามาหลายปี ควรได้เรียนรู้มากกว่าคนอื่น เห็นพักนี้มีอีเวนต์ และรู้ว่าเธอไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนานแล้ว เลยจะแจ้งฝ่ายบุคคลทำเรื่องขึ้นเงิน และอนุญาตให้เธอลาพักได้ นางเอกแวะมาหาหลัวเนียนด้วยความห่อเหี่ยวที่ไม่ได้ย้ายแผนก นับแต่วันแรกที่เข้ามาทำงาน เธอพยายามทำลายกำแพงความสามารถที่มองว่าเพศชายเท่านั้นที่ทำงานเก่ง จึงตั้งใจทำงานสุดความสามารถ หัวหน้าขาดเธอไม่ได้ แต่มาวันนี้จึงรู้ว่าคิดผิดไป ครั้นจะลาออกไปทำงานที่อื่น ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันสักโครงการก็ไม่มี แถมจดหมายแนะนำจากหัวหน้าก็คงจะไม่ได้ เพื่อนสาวเองเข้าใจว่าหากมีลูกน้องที่ปลูกปั้นมากับมือ ทำงานเข้าขากันดีแล้วก็ไม่อยากปล่อยไป จึงปลอบใจว่าแม้วันนี้เธอจะยังทำสิ่งที่อยากทำไม่ได้ แต่เชื่อว่าแรงฮึดของเธอยังมีอีกเยอะ สักวันจะต้องเป็นวันของเธอแน่นอน อันฉงคิดว่าพระเอกถึงวัยที่ควรจะหาแฟนได้แล้ว เขาโบยให้ไปดูตัวเองดีกว่าที่โสดมาจนป่านนี้ แล้วถามถึงเรื่องนักเลงที่มาหาเรื่อง ในเมื่อมันอยากจะซื้อร้านนี้ก็ควรขายให้ไปซะ แต่อันฉงไม่ขาย เพราะจะรอเมียกลับมา พระเอกโมโหที่เขาโง่งม อยู่คอยคนที่ไม่คิดจะกลับมาที่ร้านสับปะรังเคนี้นานถึง7 ปีแล้วประธานเจียโทรหานางเอก เธอพยายามจะไม่สนใจ เขาส่งข้อความให้เธอออกมาข้างนอก จะแนะนำให้รู้จักใครคนหนึ่ง ในที่สุดนางเอกก็ทนไม่ไหว หยิบโทรศัพท์มากดดู แล้วรีบแต่งตัวออกไปทันที ไปถึงประธานเจียแนะนำให้รู้จัก headhunter ชื่อว่าอเล็ก ขากลับประธานเจียบอก ตลาดการแข่งขันเสื้อผ้ากีฬาในประเทศ มีแบรนด์เกิดใหม่มากมาย แต่ส่วนแบ่งการตลาดยังไม่ชัดเจนจึงคิดจะทำโครงการ Underdog เฟ้นหานักกีฬามือรอง แล้วค่อยๆปั้นให้มีชื่อเสียงขึ้นมา โดยใช้ connection จากอเล็กที่พบกันในวันนี้ พระเอกมาที่สโมสรแบดมินตันแต่เช้า เพื่อทำความสะอาดจัดเตรียมอุปกรณ์ แต่เพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขา จึงมักให้นั่งเป็นตัวสำรองเสมอ ประธานเจียมาที่สโมสรแบดมินตัน ตามคำแนะนำของอเล็ก เพื่อลองดูการซ้อมของนักกีฬาหน้าใหม่ นางเอกเห็นพระเอกอยู่ที่นี่ก็รู้ว่าเขาเป็นนักกีฬาแบดมินตัน จินอี้คู่อริที่ไม่ชอบขี้หน้าพระเอก เรียกให้เขามาช่วยซ้อม พระเอกเห็นว่านางเอกมาดูการซ้อมที่หอสังเกตการณ์จึงจะใช้โอกาสนี้แสดงฝีมือแบดมินตันชายเดี่ยวให้ได้เห็น ช่วงแรกพระเอกปล่อยของทำแต้มนำห่าง นางเอกแนะนำนักกีฬาให้ประธานเจียฟังเริ่มจากจินอี้ โค้ชเล่าว่าเขาแข่งชนะได้เหรียญมาไม่น้อย ปีก่อนป่วยฟอร์มจึงตกไปบ้าง แต่ปีนี้มั่นใจว่าเขาเป็นความหวังของสโมสร ที่จะสร้างผลงานโดดเด่นขึ้นมา มีชื่อเสียงได้แน่นอน ส่วนพระเอกเป็นนักกีฬาที่มีพรสวรรค์เลยโดดเด่นมากๆ แต่จู่ๆก็ฟอร์มตกโดยไม่มีสาเหตุ โค้ชจึงไม่ชอบนักกีฬาที่ฝีมือไม่นิ่ง เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่แบบเขา กลับไปดูการแข่งขันในคอร์ต ไม่นานจินอี้ก็ไล่มา จนได้แต้มเท่ากับพระเอก แล้ว EP ที่ 2 ก็จบลง ติดตามหวดรักเข้ากลางใจ EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ